เนี่ยเต่าเนี่ยมันรูปเนี่ย ท็อปเลย 400
เหมือนเต่าเลยใช่ไหม
แจ็ค อย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้
ชี้เต่าตัวเอง
ถ่ายแล้วชี้เต่าตัวเอง
เฮ้ยฉันมาจริงๆนะเว้ยเต่า
เสื้อแม่งเล่นสี
คิดยังไงใส่เสื้อสี
เออ
เข้ามานี่มันแรงมาก อ่ะหมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวมา
ไปกับป้าคนละคน คนละคนกับ
โอ้โห
ป้าก็ต้อง
ป้าก็โอ้โห พ่อลูก
คือแบบนี้อย่าได้ไว้วางใจตุ๊กแก
ตุ๊กแกเมืองจีนเป็นยังไงอยากรู้
เวียดนาม
นะต้องถอยก่อน
ปะ
เออนี่สวยฮะ
โอ้ยเด็ก นั่งยองไม่เห็นตะเกียงพิเศษ
เกียงพิเศษ
น่าให้เล่นหนังกำลังภายในมาก
เดี๋ยวนะคนข้างหลังมีคนข้างหลังอยู่หนึ่งสอง
ได้แล้ว
นั่งท่าเดียวกันเลยเจ๋ง
ตะเกียงวิเศษ เอายกลงไป
ไปให้พี่ถือ
ผู้ชายคนโตผู้ชายคนเล็ก
กันเหนียว
พี่แจงไขข้อใช้ได้เลย อ้าวตาย
ไม่ใช่เศษเขาตะเกียงเล็ก
โยนางฟ้า
นางฟ้า
เดี๋ยวนะ
อ้าว
ต้องถ่ายไกลๆเห็นหมดคนละมุม
ฝั่งใครฝั่งมาแล้วกัน
แม่ ป้าหมดแรงกันนะ
สวยดีนะเนี่ย
รูปดิ
จริงๆควรจะถ่ายกว่าไม่เป็นไร
ได้ป่ะเห็นไหม
ตุ้ยคนซ้ายคนซ้ายเจ๋ง
กำเอิญผมสอนไปแล้วเราจำไม่ได้เหรอครับกำเอิญกำเอิญ
กำเอิญเหรอ
กำเอิญ
กำเอิญเฮ้ยพี่เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหเดียวเลย
โอ้ย
รอเก็บอยู่ตรงนั้น
กำเอิญเลย
กำเอิญ
แจงนิ้วแจงแจง
พี่แจ๊ค โอ้โหมันลึกๆโอ้โห
เป็นอย่างที่คิดไหมเห็นไหมนี่แหละนะ
เป็นไง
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 โอ้ย
เป็นไอ้แมงมุม
มุมเนี้ยที่สุดของแจ้
โอ้โหเป็นทันสมัยมาก
จัดไป
แย่ไง
ฮะ หนึ่งสอง
ไปดูไปดู
ไปดู
เป็นไงครับ
ไม่ยอมคุณถ่าย
ไม่ใช่ไปดูไม่มีรูปพี่โอไงติดแต่ตุ้ย
นี่ ถ่ายพี่โอไหม
เฮ้ยมองเป็นทาง
พี่โอเดียวหน่อย
ยืนใกล้ไปไม่ต้องไป
พี่โอเดียวหน่อยตุ้ยหลบหน่อยไม่ใช่
มันมีคนข้างหลังอ่ะ
นิดหน่อยไม่เป็นไรสถานที่ท่องเที่ยว
ให้คนไม่เป็นไร แป๊บนึงข้างหลัง
เขาไม่ออกหรอกเขาก็ยืนอ่าน
อ่านะหนึ่งสอง แป๊บนึง
ป๊าป๊ากับแม่มาอันนี้เป็นเลย
เป็น
เฮ้ยเดี๋ยวได้สวย เฟรมนี้สวยจริง เอาแบบตุ้ยเลยนะแก เนี่ยเวียดนามจริง ได้ลูกกลับไปแล้วสบายใจ
เอาไปโชว์เขาบอกนี่วัดไม่ได้ยี่ดีกว่า สีอย่างเงี้ย
ยี่เยาวราช
สีอย่างเงี้ยวัดเล่นไม่ยี่เลย
ป้ายังไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวให้ป้าอธิษฐานก่อนรอก่อน
โอ้ได้อยู่แล้วนะเมียอธิษฐานอะไรไปถึงไหนวะ หนึ่งสองสาม
เห็นตัวนกนั้นด้วยแบบสวย
หนึ่งสองสาม
ครับ
กิมจิใหม่กิมจิอย่างเงี้ย กิมจิด้วย
ไม่เล่น
นะ
<laughs>
สีเสื้อเข้าแบบ อันนี้ไม่ใช่แล้ว